สวัสดีค่ะทุกคนครัวบ้านแสบนะคะ วันนี้แสบจะมาทำน้ำจิ้มสุกี้คีโตนะคะ ก็มาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะมะเขือเทศ สดนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็มีพริกแดง 10 เม็ดกระเทียม 5 กลีบนะคะ มีเกลือ มีงาขาวคั่ว อันนี้จะเป็น น้ำมันงานะคะ อันนี้เป็น apple cider ค่ะ อันนี้จะเป็นอิริทริทอลนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ มะเขือเทศเข้มข้นนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาทำการ ลอกเปลือก ของมะเขือเทศกันนะคะ เดี๋ยวแซบจะเอาพริกกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศเอาไปต้มแล้วก็ลอกเปลือกนะคะ แซบจะเอาตรงนี้มันออกนะทุกคน เพราะว่าเวลาเราแกะมันจะได้ไม่ร้อน เวลาเราปั่นน้ำจิ้มออกมานะคะ มันจะได้ไม่เป็นเศษ ของผิวมะเขือเทศนะคะ จะได้สวยๆเนียนๆค่ะ แต่ถ้าใคร สะดวกแบบไหนก็ข้ามขั้นตอนวิธีนี้ก็ได้นะคะ ปั่นเลยก็ได้ค่ะ มะเขือเทศเริ่ม เปลือกมันเริ่มลอกออกแล้วนะคะ จากนั้นนะคะทุกคน เอาทุกอย่างไปปั่นรวมกันค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะเยอะแล้วเราจะใช้ เวลาเคี่ยวนานค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใช้ ไฟกลางนะคะทุกคน เคี่ยวประมาณ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ เกลือค่ะ เดี๋ยวแสบ เขียนส่วนผสมไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ส่วนรสชาติ สามารถปรับปรุงได้ด้วยตัวเองนะคะ ตามชอบเลย อันนี้เป็นอิริทริทอลค่ะ Apple cider น้ำมันงาค่ะ แล้วก็มะเขือเทศเข้มข้นใส่เป็นยี่ห้อนี้นะ รู้สึกว่ากระปุกแล้ว 31 บาทนะ รอบที่แสบซื้อมา อัตราส่วนแล้วแต่สะดวกแล้วนะคะ แต่แสบจะ ใส่หมดเลยนะ 170 กรัมค่ะ สูตรนี้จะไม่ใส่ ซอสไก่ตัวเดียวนะ ที่เป็นซอสพริกอ่ะ อันนี้แสบไม่ได้ซื้อมาแสบก็เลยไม่ใส่นะคะ งาขาวค่ะ แสบคั่วแล้วนะ คั่วเอง คั่วก่อนที่จะเริ่มทำคลิปนะคะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวนำหวานนำเค็มนำนะคะ แต่สับจะทำเป็นรสชาติกลางๆไว้นะคะทุกคน เวลาผ่านไปนะคะทุกคนน้ำจิ้มเริ่มงวดแล้วนะ เริ่มงวดแล้วนะคะทุกคนสับก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ มันเริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน อันนี้เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวสับจะปิดแก๊สนะคะ แล้วพักให้เย็นนะคะ เย็นนี้เราก็มาทานหมูกระทะ กันนะคะ กับน้ำจิ้มสุกี้คีโตที่เราทำเองนะคะ หมูกระทะของเราก็พร้อมแล้วนะคะทุกคน น้ำจิ้มของเราก็พร้อมมากค่ะ น้ำจิ้มที่เราทำไว้นะคะ จุ่มลงไปค่ะ เพิ่มพริกกระเทียมได้นะคะ ครัวบ้านแสบต้องขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู